แสบตาขันตาแสบแรงนี่ยิ่งเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยพอเวลามองแล้วถึงเวลารถส่วนมานี่จะรู้สึกว่ามืดปุ๊บไปเลย
ข้างหนึ่งต้อหินข้างหนึ่งต้อจก
เป็นต้อกระจกค่ะ
เป็นต้อกระจก
น้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมด
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
แสบตาขันตาแสบแรงนี่ยิ่งเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยพอเวลามองแล้วถึงเวลารถส่วนมานี่จะรู้สึกว่ามืดปุ๊บไปเลยแล้วถึงบางทีก็แสบตาต้องมือปิดแสบเจ็บเวลานั่งหน้าคอมนั่งทำงานอยู่หน้าคอมเนี่ยพอมองไปในจอแป๊บๆหนึ่งนะครับมันก็จะมืดเลยนะครับแล้วถึงก็มันจะปวดตาคันเคืองตาบางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเม็ดๆอยู่ในแต่ว่าไม่รู้ว่ามันสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนั่นก็คือว่าเป็นอาการที่ว่าเกิดขึ้นประจำบ่อยนะครับก่อนที่ว่าจะได้กินดีคอนแทคพอเพื่อนมาแนะนำดีคอนแทคนะครับอาการแสบอาการคันพวกนี้มันก็เริ่มที่ว่ามันเป็นนักๆนะครับมันก็ดีขึ้นนะครับปัจจุบันนี้พอกินได้หมดไปสองกล่องในสองกล่องที่กินไปเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าอาการที่ว่าเป็นเนี่ยแทบจะไม่เป็นเลยแต่ว่าผมก็ซื้อไว้ทั้งหมดเนี่ย4กล่องเริ่มกินกล่องแรกเนี่ยผมเริ่มกินเช้าซองเย็นซองนะครับเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดนะครับเพราะว่าอยากจะให้เห็นผลชัดเจนแล้วก็เร็วนะครับก็กล่องนี้ผมกินเพียงแค่7วันเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กินต่อเนื่องพอกินพอเริ่มดีขึ้นก็เบาลงครับถอยลงเลือดเช้าเม็ดเย็นเม็ดพอครับก็หลังจากกินกล่องแรกไปแล้วเนี่ยอาการที่ว่าตามัวตาพร่าที่ว่าแสบตาเวลาหนังหน้าคอมมันไม่เป็นอีกนะครับแล้วถึงเวลาขับรถก็เหมือนกันนะครับก็พอแผ่แซงอ่ะพอเห็นแซงมาแล้วหน้ามันมืดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นอีกครับอายุของผมก็50กว่าปีแล้วนะครับก็สายตาก็เริ่มเสื่อมหลายสิ่งหลายอย่างในตาเนี่ยมันก็มองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดซึ่งทีพอเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ยมันไม่สะดวกไม่สบายเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยตัดสินใจเลือกนะตัดสินใจเลือกที่จะดูแลตัวเองก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับอยากจะดูแลตัวเองให้สายตาของตัวเองดีๆเพื่อที่ว่าเดินทางก็จะได้ปลอดภัยทำงานก็จะหาเงินได้เยอะนะครับก็ตัดสินใจเหลือดีคอนแทคนะครับผมใช้ดีคอนแทคครับ4กล้องนี่แหละครับก็ประมาณไม่เยอะนะประมาณ 5,000 เท่านั้นเองนิดเดียวเงินแค่นี้ไม่ตายเราหาได้ครับฝากถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่าอยู่ทางใต้อยู่ทั่วประเทศและนะครับที่ว่าได้มีโอกาสที่ว่าเป็นเหมือนกับที่ผมเป็นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับชุดนี้นะครับชุดดีคอนแทคชุดนี้นะครับกินแล้วเห็นผลชัดเจนนะครับที่ว่าตามีปัญหาปวดตาแสบตาคันเคืองตานะครับกินต่อเนื่องดีคอนแทคสุดยอดครับยกโป้ให้เลย
ชื่อนางหัดอายุ84 ปี
ก่อนมาเจอดีคอนแทคเนี่ยคุณยายอาการเป็นยังไงคะ
ดวงตามันก็มืดบัดนี้มันแจ้งออกแล้วมืดว่าเห็นหงจักเม็ดเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
วันนี้มันดีขึ้นมันแจ้งขึ้นมันแห้งขึ้นตาก็ได้
ตอนยังไม่กินนี่น้ำตาไหลไหม
โอ้ยท่วมเลยย่อยสดๆพุ่นวันนี้มันก็ได้แห้งเลยแกล้งออกแกล้งออกโอ้ยกูว่าตายหรอกวันนี้
เวลามองไปข้างนอกหน้าต่างนี่เป็นยังไงคะตอนยังไม่กิน
ไม่เห็นหยังเลยอันลูกก็พาไปหาหมอว่าสิพามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้พาวันนี้หายาไปมาให้กินมันดีขึ้นดีขึ้นแกล้งขึ้น
ตอนไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอบอกว่าคุณยายตาเป็นอะไรคะ
ตาเป็นโรคต้อกระจกต้อหินข้างหนึ่งต้อหินข้างหนึ่งต้อจก
เออ จ้ะ มองเห็นไหมตอนนั้น
ว่าเห็นเข้าไปมันมืดอื้อตือเลย
แล้วตอนมากินดีคอนแทคหลังจากกินดีคอนแทคแล้วตาเห็นชัดขึ้นไหม
เห็นชัดขึ้นว่ากินแล้วอันกิน4
อ่า
วันนี่มันเป็นแกงแกงแกงออกข้างนี้มืดอื้อตือโอ้ยตากูบอดแล้วข้างหนึ่งมัน
อืม อืม แล้วตอนนี้มองเห็นทั้งสองข้างเลยไหม
บ้านนี้ เห็นหมดทั้งสองข้างคันว่ามีน้ำตามือได้แห้งๆเห็นหมดแกงค่ะดีคอนแทคมันจะแจ้งเห็นหงดี
อืม ลูกสาวเอาดีคอนแทคมาให้กินคุณยายกินยังไง
กินอันเต้าเม็ดแรงเม็ดแกงออกแกงออกเลย
โอ้กินกี่วันถึงแจ้งออก
3-4 มื้อพุ่นแล้วตากูก็แจ้งไว้แต่ว่าสนอก 3-4 มื้อน่ะมันแจ้ง
อ๋อ
บัดไล่มือมานี่มันแห้งเขาแห้งเขาตากูคือว่ามีเห็นเป็นน้อยๆไหมกี่แจเล็ดออกมาออกมาไหม
อืม อ๋อเป็นขี้ตาออกมาอ๋อ
โอ้ยเป็นเหนียวๆเป็นออกมาคือยังมันหลอกออกเลยล่ะ
เออ
โอ้ย
พอมีขี้ตาออกมามันก็สว่างขึ้นใช่ไหมอ๋อ
นั่นล่ะโอ้ยสว่างขึ้นสว่างขึ้น
จ้ะ
อ๋อกูว่าตายดอกวันกูสิว่าตาบอดดอก
เออ
ย่านตาบอดย่านไปว่าเห็นหง
แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องไปผ่าแล้วใช่ไหม
บอกว่าไปสักเทีย
ไม่ไปแล้ว
ดีคอนแทคดีจริงๆเยี่ยมยกโป้เลยสบายมากดีคอนแทคดีจริงๆยกโป้เลย
แม่ชื่อนางถนอมอายุ 82 เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้าเนี้ค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมัน
ค่ะ
ก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล
อื ม ค่ะ
ได้ผลดี อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้ว ต่อไปเนี้ยดีมาก
ค่ะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะพอทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือมันจะเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะ แต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะดีขึ้น
อืม
คือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุ71 ปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
ค่ะ มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก มันหายไปเลย ไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
สุดยอดผลิตภัณฑ์ค่ายดีอันดับหนึ่งดีคอนแทคดีคอนแทคหากมีอาการพันนีแสบตา คันเคืองตา น้ำตาไหลเห็นยากยายลอยไปมาสายตาพร่ามัว ไม่แจงแผ่แซง เวลากลางคืน อย่าปล่อยทิ้งไว้อาจเกิดเป็นต้อกระจก ต้อลม ต้อเนื้อ รวมไปถึงปลายประสาทตาอักเสบ หรือผู้ที่ใช้สายตาเป็นเวลานาน อย่าปล่อยทิ้งไว้อาจจะทำให้เสียการมองเห็น ซึ่งจะทำให้การรักษายากยิ่งขึ้นคันมีอาการพนีโทรเลยดีคอนแทคแก้ไขได้ปลอดภัยแน่นอน เพราะทำจากสารสกัดธรรมชาติ แค่โทรเลยวันนี้พี่น้องโทรมาตอนนี้ รับโปรโมชั่นจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง สะดวกสบายพี่น้องโทรเลยโทรเลยโทรตะแคบแคบโทรนี่